เอาละครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม KelVinl อีกแล้วนะครับใน PUBG Mobile ในการอัปเดตครั้งใหม่ครั้งนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับผมก็คือจะมีอะไรมาใหม่ก็คือที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ CANTED SIGHT นะครับคือที่จะเป็น scope เฉียงครับ scope เอียงนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ ก็คือเวลายิงเราจะยิงแบบ scope เอียงได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเวลาเข้าไปใน training นะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าการตั้งค่าเริ่มมาที่ตั้งค่านะครับผม เรามาที่ปุ่มศูนย์เล็งเอียงนี่ตรงนี้นะ มันจะมีให้เลือกอยู่สองอันคือแตะเพื่อสลับศูนย์เล็งกับแตะเพื่อใช้ศูนย์เล็ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ training กันครับผม เอาละครับผมวันนี้ผมก็เก็บศูนย์เล็งเอียงนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือในปืนหนึ่งสามารถเก็บได้สองศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งเอียงเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆ red dot นะครับ ระยะไม่ไกลมากนะครับผมนี่สามารถเก็บใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราตั้งค่าไว้แล้วว่าเราจะใช้สมมุติผม อันนี้ผม prefer ก็คือผมชอบแตะเพื่อสลับศูนย์เล็งมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไหนมันต่างกัน สมมุติเรานี่ขึ้น scope ด้านขวามือก็จะเป็น scope หกธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเราคลิกไอ้ด้านซ้ายมือตรงเนี้ยที่เปลี่ยนเป็นด้านข้างเห็นปะมันจะสลับเป็นศูนย์เล็งคล้ายๆ red dot ก็คือมีสอง scope ภายในปืนหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้สลับได้ อันนี้ผมผมอันนี้ก็คือการตั้งค่าแบบสลับนั่นเองก็คือตรงนี้ แตะเพื่อสลับศูนย์เล็งก็คือแตะเพื่อสลับ แตะเพื่อสลับ แตะเพื่อสลับ แต่จะยิงแบบธรรมดาแบบเดินยิงก็ได้ เพราะผมชอบแบบแตะแบบสลับอย่างนี้มาก่อนไง เวลายิงปุ๊บ พอเห็นศัตรูว่าครับอย่างนี้ปุ๊บก็แตะเป็นระยะไกลได้ ระยะสั้นระยะไกลภายในเวลาเดียวกันก็จะเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้แบบแตะเพื่อใช้ศูนย์เล็งนะครับ ถ้าแตะเพื่อใช้ศูนย์เล็งก็แค่แตะปุ๊บ ก็คือหมายถึงว่าไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มด้านซ้ายของผมตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยมันจะเพื่อใช้ศูนย์เล็ง canted sight อย่างเดียวคือศูนย์เล็งเอียงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดกดปุ๊บขึ้น scope กดปุ๊บออกจาก scope นะครับสองครั้งเข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดศูนย์เล็งอันนี้ด้านขวาเราก็เป็นศูนย์เล็งธรรมดานะครับศูนย์เล็งหลักของเรา ไม่ใช่ศูนย์เล็งข้างนะครับ ก็ดึงก็จะกด อันนี้มันมันเสียเวลาก็คือต้องกดหลักก่อนยิงกดข้าง แต่ถ้าเกิดกดออกกดไอ้ที่ข้างอันเดิมอันซ้ายอีกทีมันก็จะหลุดออกมานะครับ มันไม่สามารถสลับได้ภายในเวลาเดียวกันนะครับผม มันสลับได้แค่ครั้งเดียวแค่เรากดหลักปุ๊บแล้วมากดข้าง แค่นี้ แล้วก็ต้องมากดหลักอีกทีเพื่อจะขึ้นอย่างนี้จะสลับหลักข้างหลักข้างอย่างนี้ใช่ป่ะครับ แต่ถ้าเกิดผมเลือกแตะเพื่อสลับศูนย์เล็งก็ได้ทั้งหลักข้างหลักข้างได้ไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องมากดออกนะครับผม ก็จะสบายกว่าง่ายกว่านะครับ ก็จะดูแบบ เอ้ย แม่ง smooth ว่ะ เท่ว่ะ อะไรประมาณนี้ ใช่ไหม แต่เราต้องจำว่าศูนย์เล็งระหว่างตอนนั้นที่เราใช้อยู่อ่ะ มันคืออะไร เห็นป่ะ มันมีจะหลักกับข้าง หลักกับข้าง เห็นป่ะ มันคือสลับกัน นี่เห็นปะมันก็จะเท่หน่อย smooth smooth หน่อย จะเห็นว่าถ้าเกิดเราข้างเนี่ยปืนเราจะเอียงเห็นไหม นี่ ปืนเราจะเอียง สี่สิบห้า องศานะครับ ถามว่าประโยชน์มันคืออะไรนะก็คือสามารถสลับได้ในเวลาอย่างรวดเร็วครับขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเดิมนะครับเรา ในสถานการณ์ที่แบบคับขันนะครับเจอทั้งระยะใกล้ระยะไกลอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติมีคนมาระยะใกล้เราก็ต้องใช้ scope นี้ยิงสมมติเราจะยิงระยะไกลต่อเนื่องสมมติเรายิงไอ้ตัวใกล้เนี่ยล้มแล้ว ยิงตัวไกลอีกนะครับเราก็สลับ scope เป็นตัวไกลยิงนะครับก็คือจะรวดเร็วนอกก็คือเมื่อก่อนเราจะใช้สวิตช์อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยปกติเนี่ยจะสวิตช์เนี่ย จะเป็น red dot หรือคูณสองแล้วค่อยมาคูณหกเนี่ยซึ่งมันจะเสียเวลาสลับมากไปประมาณหลายวินะลองนับดูสิเนี่ย กว่าจะกดตรงนี้กว่าจะสลับนี้ผมว่าประมาณวิครึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิด เรายิงอยู่งี้ปุ๊บ สลับปุ๊บ คือมันจะเร็วมากประมาณเสี้ยววิ ศูนย์จุดห้า วิได้คือถ้าเกิดเกมนี้ใครทำให้มันแบบ ค่อนข้างที่จะเร็วอ่ะก็คือปฏิกิริยา reaction action นะให้มันเร็วกว่าเดิมอ่ะเราก็จะได้เปรียบนะครับ น่าจะพอเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อนะก็คืออย่างที่บอกอ่ะก็คือ Canted Sight ก็จะดีข้อดีก็คือตรงนี้นี่แหละครับคือถ้าเกิดเราใช้ Canted Sight เป็นอ่ะผมว่ามันจะง่ายขึ้นแล้วสามารถเก็บคิวได้เร็วขึ้น ทำเกมได้เร็วขึ้นด้วยครับ อ่าผมว่ามีข้อเสีย ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ จะสังเกตไหมจังหวะที่เรายิงใช้ Canted Sight อ่ะไอตัว scope เอียงอ่ะ scope ด้านซ้ายเราอ่ะมันใหญ่มากสมมติผมเป็น scope สองก็ได้อ่ะ มันก็ยังใหญ่ก็คือมันจะบังทัศนวิสัยของคนยิงนะครับสมมุติเรากำลังยิงไอ้นี่อยู่ แต่ไอ้ scope เนี่ยมันมันอาจจะบังศัตรูมาด้านซ้ายเราก็ได้มันอาจจะมาตรงด้านซ้ายแล้วไอ้ scope เราเนี่ยมันบังไงมันปิดเราก็จะไม่ทราบข้อข้อเสียจริงๆอันนี้คือข้อเสียก็จะมีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับ ก็คือเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นอกจากจะใช้หลักหลักเปลี่ยนเป็นหลักธรรมดาหลักธรรมดาก็ข้อเสียเหมือนกันเพราะยังมีไอ้ด้านขวาเนี่ย ไอ้ canted sight มันก็ยังติดอยู่ตรงเนี้ยอ๋อขอโทษครับ ไอ้ canted sight ก็ยังติดอยู่ตรงด้านขวานี้มันก็จะบัง ทัศนวิสัยอยู่ดีคือในสมมุติถ้าเกิดมีคนนอนแอบอยู่ตรงเนี้ยเราไม่เห็นเรายิงไอ้นี่อยู่ปุ๊บ อะไรจังหวะไอ้ที่ scope canted sight scope เอียงเนี่ยมันบังคนนอนอยู่เงี้ยก็จะซวยได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฝึก เดี๋ยวเราไปลองฝึกยิงกันครับผม คือต้องปรับต้องคอยปรับตัวให้ถ้าเกิดใครปรับตัวให้ให้ได้เข้ากับไอ้ canted sight เนี่ยผมว่าโคตรเท่เลยจังหวะที่ยิงแล้วสลับ scope เงี้ย หรือแบบเราจะเอียงคอแต่ถ้าเกิดเราเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วเราแบบใช้เป็นหลักด้วย ไอ้ใช้เป็นข้าแบบข้างด้วยมันก็จะแบบโอ้โหแบบเอียงสุดๆเลยทั้งเอียงซ้ายปุ๊บแล้วก็ต้องเอียงเอียงปืนอีกสี่สิบห้าโอ้โหมันค่อนข้างที่แบบ ยากเหมือนกันนะ อ่าดูดิดูดิ ผมเอียงขวาปุ๊บแล้วใช้ canted sight canted sight อีกรอบ มันก็จะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเอียงปืนอ่ะ สวยงามครับ อันนี้ผมใช้สามนิ้วเลยนะเอาเป็นด้านข้างผมไม่อยากเอามาไว้ด้านขวาแล้วก็คือมันแบบจะเกะกะนิ้วมากเกินไปอ่ะ ลองปรับตำแหน่งกันดูนะครับให้เหมาะสมครับกับสิ่งที่เรา ถนัด ก็คือต้องมาลองฝึกยิงก่อนอย่างหนึ่ง ให้มันเข้ามือ เราสามารถเปลี่ยนเสียงสี red dot ได้นะครับผม อ่าไม่ใช่สี red dot สีของศูนย์เล็งของ canted sight ก็คือตัวนี้ศูนย์เล็งเอียงนะ เราก็จะเลือกรูปแบบได้จะเอารูปแบบไหนจะเอาสีอะไรแต่นี้ผมเลือกเป็นสีแดงคือมองได้ง่ายกว่านะครับ อืม โอเคครับผมมาแนะนำเท่านี้แหละครับก็คือมีทั้งที่ข้อดีข้อเสียแต่ผมว่าข้อดีค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับในการยิงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเล่นจริงกันเลยแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเล่นกัน ตามล่าหา Canted Sight Scope เอียง ศูนย์เล็งเอียงนะ เพื่อนลงนั่นเองเลยเหรอ นั่นไงบูทแคมป์เลยเหรอ ห้าร้อยสี่สี่ นี่ขนาดผมยศโกนะเนี่ย เวแล้วไม่มีของ เพื่อนเอาหมดเลยอ่ะทำไมทำอย่างนี้ล่ะ มีใครจะใส่ผมไหมบอท ไม่มีให้หรอ ทำไมขี้งกจัง ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย CANTED SIGHT ยังไม่หมดอีกนะ เพื่อนเอาเรื่องว่ะ แต่ไม่มีพวกกระสุนระยะไกลเอ้ยไม่ใช่ตะขบระยะไกล What สวยละ ไปหวันเลยเพื่อน I'm so sorry นายไปไกลนะ อืม กูไม่สนบอท <laughs> บอทช่วยเราไว้เว้ย บอกเลย <laughs> ขอนะ เดินมาเรียงกันพอดีเลย เฮียเอดับอยู่ด้านหลัง ต้องเอาหลังก่อน เตียวคิวไปดิ นั่นปะวะ เอากี่ตัวสี่ตัว มากระตุกเลยตอนนี้ ฮะยังมีคนอยู่ด้านหลังอีกเหรอ ฮัลโหล ตีหนึ่งเหรอ ผมดักแล้วกัน ต้องเงียบๆ อืมเราอยู่ใกล้วงอยู่ แต่ตรงนี้ต้นไม้มันบังว่ะ เขาต้องวิ่งเข้ามา เขายังมาไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยชิบหายเผลอลั่น ฝึกลองเล่นไอ้ CANTED SIGHT นี่ทำผมเกือบตายแล้วเนี่ย เราจะไม่ยอมแพ้ เอ็ม เค ด้วย ข้างบนเหรอเจ๊ฟางสุดยอด เจ๊ฟางสุดยอดเลยครับ ไม่มีระเบิดเลย เจ๊ฟางไปยังไงเนี่ย เจฟาง เจฟางนี่หว่าไม่ใช่เจฟาง สวยงามครับ กับ CANTED SIGHT แล้วกินไก่ด้วย โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ